ก็อย่างเรื่องภาษีนะคะสองเนี่ยก็เหมือนเดิมนะคะ ก็มีแก้วหรรษาเกิดขึ้นที่บางเสร่เนี่ยนะคะแถวพัทยาค่ะเป็นร้านที่ไปกินเราชอบไปกินฮัมมัสมากเลยก็รู้อยู่แล้วนะคะ ทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าเขาเสียภาษีไงอาจจะมีวิธีเสียภาษี ซึ่งเขาคว้าไอ้คา account เราเนี่ยนะคะ Deutsche Bank ไปแล้วก็มีหลายหลาย account เลย UOB เยอะแยะเยอะแยะมากนะคะไม่ต้องพูดอะไรบ้าง ICBC แน่นอน นะคะหลาย account เกือบ100 ล้านกว่า account อ่ะ ทีนี้เนี่ย มันก็ต้องเสียภาษีเองนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยพอมีปัญหาขึ้นมาก็ไปผัน หมู่บ้านของลูกสาวอีกแถวบางเสร่ คือลุงขมิ้นก็ไปถือ SCB ของเราก็เราเคยบอกแล้วนะคะว่า SCB เนี่ยเราเคยเบิ้ลที่ Loft ที่ A Loft ถูกไหมคะ ทำ present กับ SCB มีพอ present งานเสร็จเขาก็มาคว้าล้างสมองเสร็จคว้ากระเป๋าตังค์ไปเลยซึ่งมันผิดกฎหมายนะคะก็จะมาเอาแต่ใจไม่ได้คือจะบอกว่า ลุงชาติแซ่เฮงเนี่ยนะคะไม่ใช่บิดานะคะไม่ใช่พ่อ คุณหนูอ่ะเพาะเชื้อตาเขียวให้เห็นแล้วคายน้ำลายมาเป็นทองคำจนคิดว่าหนูไม่ต้องทำกินอะไรแล้วค่ะ คือทองคำเนี่ย ไหลออกมาแบบหงาดแมวยังนอนนั่งนับทองคำหวงกันอยู่เลยนะคะไหลลงไปข้างพื้นชั้นล่างจากชั้นสองลงไปข้างล่างเลยอะ ขี้ออกมาเป็นทองคำเลยอะค่ะแบคทีเรียขี้ออกมาเป็นทองคำเลย ซึ่งที่หนูยังผมดำอยู่เนี่ยเพราะเขาราดน้ำคำเพาะเชื้อค่ะซึ่งเราก็ render ภาพแบบระดับควอนตัมเหมือนเป็น render เว็บไซต์อะใส่จะใช้ use effect library นะคะเยอะไปนะคะ ทีนี้เนี่ยเขาบางคนอาจจะแบบ สุจินดาเนี่ยบิ๊กสุเนี่ยเขาไม่ใช่ญาตินะคะ เป็นแค่เพื่อนเป็นแค่ ไม่ใช่เพื่อนพ่อด้วย คือไม่รู้เหมือนกันไม่อาจจะเป็นเพื่อนเราเอกดำมั้งนะคะ เอกดำองครักษ์ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่บังเอิญเนี่ย คือน้องสาวเขาคือป้าเล็กเนี่ยนะคะก็น้าแปะเนี่ยคนเดียวกัน เขาก็คือที่ทำแก้วหรรษาเขาก็ ขอไปผันนู่นผันนี่เขาก็นึกว่าเขาไงเพราะพ่อบิ๊กเขาหน้าตาคือไลอันเดวิดเนี่ยคือคล้ายพ่อหนู นะคะคือปู่หนู ปู่ทวดหนูคือลุดวิกไงบาวาเรียเขานึกว่าหน้าเขาไปทำ documentation เรียบร้อยไปเลยเป็น Empress เยอรมันเอาขึ้นพระราชวังไปหมดเลย ให้ซาโตชิผันหมดเลยนะคะเป็น crypto castle ซึ่ง ชาติเขาไม่ใช่พ่อหนู เข้าใจไหมคะเขาอุ้มมาแล้วเขาแบบว่า render ภาพควอนตัมเงี้ย หนูเห็นในภาพแล้วเขาเลยบอกว่าไอ้ Facebook มันบอก unverified history เราหนูก็เลยแถลงการให้เข้าใจว่า ชาเนี่ยเป๊กเนี่ยเขาแต่งตัวเก่งนะคะแต่งตัวระดับควอนตัมเก่ง แล้วก็เขาสามารถศัลยกรรมโดป growth hormone แล้วก็ ทำให้เมลานินต่ำด้วยไอ้ diamond drip เนี่ย ซึ่งมันได้มาจากตาขาวหนู Diamond Dip เนี่ยมันจะน่าเลย ผิวจะขาวเป็นซีดเผือกเลยนะคะ เป็นคนฝรั่งเลยนะคะ หนูเคยฉีด Diamond Dip ทีแล้วตาเห็นตาเขียวแล้วเขาก็แบบว่าเขา ย้อมเมลานินหนูทุกครั้งอะนะคะซึ่งมันไม่ได้ไง เขาไม่ให้โชว์ เกิดการขี้ฉาจนลูกหนูไปอยู่นิวยอร์กเนี่ยมีควักลูกตาฆ่ากันตายก็มี คือเข้าใจผิดนะคะ คือเป๊กเนี่ยเขาไปเล่นหนังเรื่องหนึ่งที่ เกือบใกล้ๆภูฏานมั้ง แล้วเขาเล่นหนังซาบซึ้งว่าได้คน local อะค่ะ นะ ก็เลยแบบว่ามีเด็กน้อยน่ารักขึ้นมาอะไรเงี้ย คงจะเห็นภาพแตกต่างกันนะฮะ ต้องบอกไลออนเดวิดด้วยนะคะว่าตอนนี้ใช้หน้าตาเป็นต่อศักดิ์ไปแล้วนะคะขอบคุณมากค่ะ